How to ออมเงินฉบับนักเรียน เรียนอยู่ก็สามารถมีเงินเก็บได้ ฮัลโหลวันนี้นะคะทุกคนมาเจอกับนิวอีกแล้วนะคะ ทุกคนจาก channel Toni นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นิวจะมาแชร์ trick เกี่ยวกับการออมเงินฉบับของนิวเองนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้รวบรวมมาทั้งหมด ห้า วิธี เป็น ห้า วิธีที่นิวใช้แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลกับตัวเองมากที่สุดเลยนะคะ ก็เลยอยากเอามาบอกต่อทุกคนนะคะ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลยเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเก็บแบงค์ห้าสิบนะคะ ทุกคนค่ะเป็นวิธีที่แบบว่า basic มากๆนะคะ ทุกคนคลิปไหนก็คือต้องมีวิธีนี้เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่แบบว่าทุกคนต้องใช้กันนะคะ ทุกคนเก็บแบงค์ห้าสิบเนี่ยเราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนิวได้เงินจากแม่ค้าเวลาทอนสินค้านะคะ ทุกคนค่ะก็คือเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋านะคะ ทุกคนเดือนหนึ่งนะคะ ทุกคนเราเอามาเปิดเนี่ยทุกคนมันจะได้เยอะเกินคาดมากๆเลยนะคะวิธีที่สองเลยนะคะ ทุกคนก็คือการเก็บเหรียญนะคะ ทุกคนนิวจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช้เหรียญเลยจริง ๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลานิวไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนิวจะใช้แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยหรือว่าจะเป็นแบงค์พันนะคะ ทุกคนก็คือจะใช้แบบใช้แต่แบงค์เลยนะคะ ทุกคนเวลาแบบเออทอนเหรียญมาอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เอาเหรียญไปหยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุกนะคะ ทุกคนแล้วก็ประมาณ สองสาม เดือนข้างหน้าเรามาเปิดดูมันก็คือจะได้เยอะแบบได้ประมาณหลายพันเลยนะคะ ทุกคนแบบเกินคาดมากๆเลย วิธีที่สามนะคะ
Okay.
ทุกคนก็คือสมุดออมเงินนั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็นสมุดที่นิวซื้อมาจาก Shopee นะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็นออมแสนได้ล้านนะคะ ทุกคนออมหมดหนี้เราจะมีเงินเก็บทั้งหมดหนึ่งล้านมันจะมีออมหมดเล่มมีเงินเก็บทั้งหมด หมื่น มีหลายแบบหลายอันมากๆนะคะ สามารถไปหาดูได้ที่ Shopee เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้มันจะดีมากๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีแบบว่าตั้งแต่ออมหนึ่งบาทนะคะ ทุกคนไปจนถึงออมหนึ่งแบบ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ก็คือมีหมดเลยนะคะ ทุกคนก็คือออมแบบอันนี้นิวออมมาได้เยอะๆแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้คือเป็นวิธีที่แนะนำมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะทำให้เราแบบว่ามี passion ในการออมเงินนะคะ ทุกคนจะทำให้เราอยากออมเงินมากขึ้นเพราะว่าเราแบบเออค่อยๆติ๊กไปทีละช่องทีละช่องอะทุกคนตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ แล้วก็น้องสมุดเล่มนี้นะคะ ทุกคนเงินที่นิวเอ่อติ๊กในสมุดเล่มนี้นะคะ จะเป็นเงินที่นิวจะไม่ใช้เลยนะคะ ทุกคนจะหยอดหยอดตายในกระปุกนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่คือหนักมากๆแล้วนะคะ ทุกคนก็คือนิวล็อกไว้เลยนะคะ จะไม่เปิดดูจะไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็นิวเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่แบบชอบเปิดดูทุกคนต้องแบบว่าเอ้ยเมื่อเปิดดูว่าเราแบบมีเงินเท่าไหร่แล้วทุกคนต้องเป็นกันใช่ไหมเออก็คือตัดปัญหาโดยการที่เอากุญแจนี้นะคะ ทุกคนไปให้แฟนนะคะ ทุกคนก็คือนิวเอากุญแจเจ้ากระปุกออมสินตัวนี้ไปฝากไว้ที่แฟนแล้วก็กระปุกอยู่ที่นิวนะคะ ทุกคนก็คือตัดปัญหาการแบบว่าแงะกระปุกการแบบว่าเอาเงินในกระปุกไปใช้นะคะ ทุกคนวิธีนี้ได้ผลมากๆนะคะ ทุกคนห้ามมีกุญแจไว้กับตัว อันนี้คือห้ามเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบว่ามาแงะดูอะไรเงี้ยทุกคนห้ามมีกุญแจ วิธีที่สี่นะคะ ทุกคนก็คือการเก็บก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยใช้นะคะ ทุกคนอย่างเช่นวันหนึ่งนิวได้เงินไปโรงเรียนวันละหกสิบบาทนะคะ ทุกคนนิวก็จะแบ่งเก็บไปเลยว่าเก็บหยอดกระปุกสามสิบบาทนะคะ ทุกคนเหลือสามสิบบาทเรากินอะไรได้บ้างนะคะ ทุกคนนิวก็จะห่อข้าวไปกินเองที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนแล้วก็ซื้อน้ำจากบ้านไปซื้อน้ำเอาน้ำจากบ้านไปกินที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนมันก็จะประหยัดเงินได้เออทุกคนมันก็จะแบบว่ามีค่าขนมตั้งสามสิบบาทเราไม่ต้องแบบว่าเสียเงินไปซื้อข้าวเลยนะคะ ทุกคนแค่เราห่อข้าวไป วิธีนี้เป็นวิธีที่อยากให้ทำมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราได้เงินค่าขนมไปโรงเรียนทุกวันใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็แบ่งฝากทุกวันเพราะฉะนั้นเราสามารถออมเงินได้ทุกวันเลย แล้วพอเราออมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสองสามสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยทุกคนเราเรามาเปิดกระปุกอะมันทำให้เราแบบว่าเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเงินที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆตอนนั้นพอมันแบบว่าสะสมสะสมมามันจะเป็นเงินก้อนในข้างหน้าได้แบบเยอะมากๆวิธีที่ห้านะคะทุกคนก็คือหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นวิธีที่แบบว่าของแม่ค้าออนไลน์นะคะ ทุกคนก็คือการเหลือกำไรจากแต่ละเดือนนะคะ ทุกคนนิวก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารหนึ่งที่เป็นบัญชีดำบัญชีปิดเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าห้ามเปิดใช้เหมือนกันนะคะ ทุกคนบางเดือนได้แบบว่าหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าโอนไปที่บัญชีนั้นเลยนะคะ ทุกคนแบบไม่ใช้เลยนะคะ ทุกคนเป็นบัญชีปิดเลยนะคะ ทุกคนวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องทำนะคะ ทุกคนแบบว่ากำไรแต่ต่อเดือนเนี่ยทุกคนเราต้องแบ่งฝากแบ่งฝากแบ่งฝากนะคะ ทุกคนเพื่อทำให้เราแบบว่าเออมีเงินเก็บนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า วิธีออมเงินฉบับนิวนะคะ ทุกคน ห้า วิธีนี้นะคะ เป็น ห้า วิธีที่นิวใช้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลเลยอยากเอามาบอกต่ออยากเอามาแชร์ต่อให้ทุกคนนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กับทุกคนดูนะคะ เอาไปปรับใช้กับตัวเองว่าวิธีไหนมันเข้ากับตัวเองได้มากที่สุดนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยทุกคนแนะนำว่าให้ทำบัญชีนะคะ ทุกคนว่าเออเนี่ยกำไรต่อเดือนต่อเดือนเท่าไหร่แล้วก็แบ่งฝากเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนมันจะทำให้เรารู้กำไรต่อเดือน แล้วก็รู้ยอดขายรู้นู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำให้เรามีเงินเก็บด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ ทุกคนแล้วก็กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคะ อยากให้ทำคลิปกิน อยากให้ทำคลิปแกล้งหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบว่าคอนเทนต์อะไรนะคะ สามารถ comment ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย